We all know for 2 years, the world basically came to a halt. Travel stopped, large events, conferences stopped, and consequently, the hospitality industry basically came to a grinding halt, and many, many people were let go. Now that the world is recovering from the pandemic and that tourism and hospitality and travel are starting again,
เราก็มุ่งมั่นที่อยากจะสนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งเสริมนะคะธุรกิจอุตสาหกรรมบริการนะคะในช่วงของการฟื้นตัวกลับมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะจึงได้มีความมุ่งมั่นในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ก็สำหรับงานวันนี้นะครับก็ เป็นการจัดงานที่ค่อนดีมากเลยครับเพราะว่านักศึกษาที่กำลังจะจบเหมือนผมอยู่ปี 4 นะครับ ก็สามารถที่จะหางานที่ตัวเองอยากทำได้นะครับ อย่างวันนี้ผมนะครับ มาดูเรื่องของการลงเรือสำราญนะครับ ก็ได้ความรู้มากๆนะครับ แล้วก็ได้คอนแทคมากมายในงานนี้เลยครับ
มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นครับเพราะเหมือนเขามาเปิดบูธรับโดยตรงเลย
เหมือนเรามารู้จักก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วบางที่ที่ว่าเรายังไม่เคยเห็นแต่ว่าพอมาพูดคุยอะไรก็มีที่ที่สนใจเหมือนกันครับ
หนูชอบที่ว่ามีบูธจากโรงแรมชั้นนำอะค่ะแล้วก็เรียนต่อมาให้ความรู้พวกเราอย่างเงี้ยค่ะ
สร้างโอกาสให้มากพอสมควรเลยครับได้ หางานได้หาความรู้เกี่ยวกับว่าเราจะได้ ไลฟ์สไตล์ของโรงแรมแต่ละโรงแรมครับเข้ากับตัวเราหรือเปล่า
ก็แบบโอกาสแบบหาตำแหน่งที่เหมาะสมกับเราค่ะแบบตำแหน่งแบบเหมือนเราเรียนครัวใช่ไหมคะแบบเราชอบทำเบเกอรี่ หลายๆโรงแรมก็แบบมีตำแหน่งว่างเบเกอรี่ค่ะก็เลยแบบ ถ้าเราได้ทำงานที่ชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็แบบอาจจะแบบมีความสุขทำได้นานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สำหรับหนูนะคะหนูรู้สึกว่าที่นี่ให้ connection ที่ดีอะค่ะเหมือนทางวิทยาลัยเองก็พาเราไป observe ที่โรงแรม ชั้นนำอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสได้ไปดูงานหลาย ๆ ที่ไปต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้รู้จักพี่ๆผู้บริหารหลาย ๆ ท่านเลย
โอกาสในปัจจุบันผมมองว่าในตอนนี้หลังจากที่ผ่านช่วงโควิด -19 มาโอกาสในสายบริการของพวกเรานั้นเพิ่มมากขึ้นครับ ก็ที่นี่มีหลักสูตรที่ได้มาตรฐานครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับว่าสามารถจบไปแล้วมีคุณภาพในตัวเองครับผม